ขั้นตอนแรกนะคะ ฟินจะนำวุ้นเส้นนะคะ ที่หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้แล้วนี่สะดวกมาก แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ ใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บถุงซิปล็อกค่ะ แวบนี่สะดวกมากๆเลย เก็บไว้ใช้ได้นานเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอตัววุ้นเส้นนิ่มนะคะ ฟินก็จะมาทำตัวไข่สำหรับห่อค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยฟินก็เลือกใช้ไข่ไก่แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้ส้อมตีให้เข้ากันค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ฟินจะปรุงรสเพิ่มเติมด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยเล็กน้อยค่ะ แล้วเราก็มาตั้งกระทะ ก็เปิดไฟประมาณไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ใช้เป็นน้ำมันพืช ฟินก็จะเกลี่ยน้ำมันเนี่ยไปทั่วๆกระทะ เดี๋ยวรอให้กระทะเราร้อนเล็กน้อยนะคะ ก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ กระทะร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย กระจายให้ไข่มันไปทั่วๆกระทะนะคะ อ่า ตั้งต่ออีกสักเล็กน้อยนะคะ ให้ไข่สุกค่ะ ไข่นะคะ ทิ้งไว้แป๊บเดียวก็จะสุกแล้วค่ะ ระหว่างนี้ก็เตรียมจานกันดีกว่า เครื่องปรุงนะคะวันนี้นะคะ ใช้เป็นเนื้อปู เห็ดหอม แล้วก็แครอทค่ะ เราก็จะพักเครื่องปรุงไว้ก่อน ตอนนี้นะคะวุ้นเส้นของเราก็แช่ครบ เจ็ด นาทีแล้ว ฟินจะเริ่มผัดเลย ขั้นตอนในการผัดเนี่ยหลังซองเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ผัดนะคะในน้ำจนนิ่ม จากนั้นเนี่ยเติมน้ำมันและเนื้อสัตว์ลงไปค่ะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็เติมวุ้นเส้นที่แช่น้ำลงไปในกระทะค่ะ ผัดวุ้นเส้นนะคะในน้ำจนนิ่มค่ะ จะไม่ให้วุ้นเส้นของเราเนี่ยเหนียวนุ่มน่ารับประทาน วุ้นเส้นของเราก็เริ่มสุกแล้ว ฟินจะเติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ จากนั้นนะคะใส่แครอทแล้วก็เห็ดหอมลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาล เกลือ แล้วก็พริกไทยค่ะ ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นพริกไทยนะคะ ผัดวุ้นเส้นเนี่ยต้องพริกไทยถึงเครื่องนะคะ กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปูตามลงไปค่ะ ใส่เยอะๆแบบนี้เลยนี่ ถึงเครื่องค่ะ แล้วก็ผัดให้ร้อนเล็กน้อยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนี่อ่ะประกอบร่างวันนี้นะคะใช้ผัดวุ้นเส้นปูเห็ดหอมนะคะเป็นไส้ค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยเครื่องค่ะใส่ไปเยอะๆเน้นๆเลย นี่เราก็ค่อยๆม้วนไปเรื่อยๆนะคะระวังอย่าให้ไส้เนี่ยทะลักออกมานะคะ เรียบร้อยหน้าตาจะคล้ายๆปอเปี๊ยะนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาจัดลงจานกันค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ